สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ใกล้จะจบบทที่2แล้วครับ บทใหญ่ๆ ก็จะอยู่ในหัวข้อตัวเลขฟิวเจอร์นะบอกอะไรแก่เรานะครับ ตัวเลขฟิวเจอร์บอกอะไรแก่เรา ผมไปเปิดดูก่อนแป๊บนึง ตัวเลขฟิวเจอร์นะครับที่ออกมาในตลาด บ่งบอกถึงสภาพนะครับ สภาพของ นักลงทุนและรายใหญ่รายย่อยครับ ที่มี ความเชื่อนะครับ ที่มี จากเหตุการณ์ต่างๆครับผลกระทบต่างๆทำให้นะครับ ก็คือ มันมีการซื้อขายล่วงหน้าใช่ไหมครับ ก็คือฟิวเจอร์ พวกตัวเลขพวกนี้ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ที่มีตัวเลขพวกนี้ออกมา เพราะว่าเราจะได้วิเคราะห์ นะครับ วิเคราะห์ว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างคิดอะไรอยู่ครับผม อย่างตัวเลข JPY ฮะ ผมจะไปดูก่อน ปกติเนี่ยการ matching เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนตลาด forex นะครับ จะเปิดตลาดนะครับ ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อขายกันมากหรือเปล่า นะครับ ถ้าคนส่วนใหญ่ซื้อขายกันมากครับ มันก็จะ match กับกองทุนนะครับ ที่มันมีเม็ดเงินครับไหลเข้าไหลออก มากเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ฮะ ส่วนของคู่เงินฮะของคู่เงิน เงินเยนครับผม จะมีฮะ non com position ฮะ short ฮะ ก็คือเป็นรายย่อยฮะ รายย่อยที่ขาย ที่อยู่ฝั่ง short เงินเยนฮะ short เงินเยนหมายถึงถ้าเป็นคู่เงินฮะ ถ้าเป็นคู่เงินนะครับ GBP ฮะ กับ JPY ฮะ ถ้าสมมุติ ขึ้นนะ ถ้าสมมุติกราฟขึ้นนะ ฝั่งเนี้ยเขาได้กำไรฮะ ถ้าสมมุติลงฮะ เท่ากับขาดทุนครับผม ลงเท่ากับขาดทุน นั่นก็หมายถึง ฝั่งของกองทุนนะได้กำไรอยู่นะครับ ส่วน GBP ฮะ JPY ถ้าราคาลงครับ ก็คือขาดทุน นะครับ ถ้าขึ้นเนี่ยเท่ากับกำไร อันนี้รายย่อยครับ ทั้งหมด ก็คือหมายถึง เขาอยู่เงินเยนนะครับ เงินเยนอ่อนค่านะครับ ก็คือเงินปอนด์จะเป็นอย่างไรไม่สนใจครับ คือ short เงินเยนนี่คือต้องให้เงินเยนอ่อนค่าครับ เขาถึงจะได้กำไร ก็จะสวนทางครับ ถ้าสมมุตินะครับ มีการ matching ในส่วนของ รายย่อยฮะที่ short เงินเยนไว้ ในส่วนของ นะครับกองทุน commercial ครับผมเขาก็ต้อง long เงินเยนไว้เหมือนกันครับผม long เงินเยนไว้เพื่อที่จะ ถ้าราคาลงเนี่ยพวกนี้เขาจะกำไร ซึ่ง กองทุนเนี่ยเขามีเม็ดเงินฮะเม็ดเงินค่อนข้างมากมากกว่ารายย่อยอย่างเราครับผม ยิ่งรายย่อยแสดงให้เห็นถึงความสุดโต่งครับคือไม่ว่าใครเนี่ยก็ขายจะมีส่วนน้อยเท่านั้นครับที่จะซื้อเงินเยนไว้ครับ และคนส่วนน้อยเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชนะครับผมคนส่วนมากจะขาดทุนเสมอครับถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้คือ กองทุนเนี่ย ครับตอนนี้คุมเม็ดเงินอยู่ คุมเม็ดเงินของคนส่วนย่อยอยู่เป็นปริมาณมากครับผม แล้วก็เขามีเม็ดเงินฮะ แล้วเขาจะจับคู่นะเม็ดเงินเขาอาจจะยังไม่หมดครับผมซึ่งเม็ดเงินที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดได้ครับในทิศทางที่เขาต้องการครับผม นี่จึงเป็นที่มาของตัวเลขฟิวเจอร์บอกอะไรเรา ฮะบอกถึง การคุมฮะการคุมการ matching ฮะการคุมกำไรแล้วก็เม็ดเงินที่ไหลเวียนอยู่ จะอยู่ในฝั่งกองทุนมากกว่าฮะ ถ้าฮะแต่พอตลาดเปิดปุ๊บนะอาทิตย์นั้นเนี่ยถ้าราคาวิ่งขึ้นไปเนี่ย ก็ให้อนุมานได้ว่ารายย่อยเนี่ยกำลังกำไรอยู่ นะครับ รายย่อยแถมเป็นรายย่อยในปริมาณที่มากด้วยประมาณแสนกว่าสัญญากำลังกำไรอยู่ครับผม แล้วก็คนส่วนน้อยเนี่ย จะขาดทุนอยู่ครับผม หนึ่งอาทิตย์มี5วันครับแล้วก็มีข่าวสารมากมายฮะที่จะทำให้รายย่อยเนี่ย short เงินเยนมากขึ้นครับผมคืออยู่ฝั่งเงินปอนด์ฮะ short ให้เงินเยนอ่อนค่ามากขึ้น เขาอาจจะดูเศรษฐกิจฮะเขาอาจจะดูทุกสิ่งทุกอย่างฮะที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเขาแล้วก็ รู้สึกว่ามันไม่ดีฮะมันไม่มีอะไรที่ดีเลย นะครับตัวเลขอะไรก็ขาดทุนต่างๆขาดทุนเขาอาจจะ short มากขึ้น short เงินเยนมากขึ้นจนถึงจุดจุดหนึ่งครับที่การ matching เกิดการสมบูรณ์ครับผมแล้วก็ มีฝั่งกองทุนฮะ ที่เขา long เงินเยนไว้ 200,000 กว่าสัญญาอยู่แล้วครับผมคือในตลาดตอนนั้นน่ะ จะเหลืออยู่แค่เม็ดเงินไหลเวียน ไม่เยอะฮะจากที่มีความสุดโต่งเกิดขึ้นในด้านของฝั่งรายย่อยครับผมที่ขาย เงินเยนฮะ แทบจะหมด ครับคือทุกคนก็เชื่อว่าราคาที่มันจะขึ้นอย่างเดียวฮะราคาของ GBP JPY มันจะขึ้นของ Euro JPY มันจะขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้เศรษฐกิจประเทศอื่นดีกว่า เงินเยนครับผมแต่สุดท้ายฮะในอาทิตย์สุดท้ายราคามันก็จะลงไปหาของฝั่งกองทุนครับผมซึ่งเขา ลองเงินเยนไว้ครับแล้วก็ จะทำให้ฝั่งของ รายย่อยฮะที่ short เงินเยนไว้ขาดทุนฮะ ขาดทุนแทบจะทั้งหมดแล้วก็ส่วนที่ชนะเนี่ยจะมีนิดเดียวครับผม แล้วก็นี่ยังไม่รวมถึงที่ non receipt short นะครับเนี่ย non receipt ก็คือ กลุ่มที่ไม่บอกที่มาครับเขา short เงินเยนไว้ 50,000 กว่าสัญญาครับผมส่วนซื้อมี10,000 กว่าสัญญาครับผม เนี่ยกลุ่มที่ไม่บอกที่มาเนี่ย ก็จะรวมไปอยู่ใน non com นะครับอาจจะรวมไปอยู่ในรายย่อยด้วยหรืออาจจะรวมไปรายใหญ่ที่มาจากประเทศต่างๆที่ไม่บอกแหล่งที่มาครับผมว่าเงินนี้มาจากไหน สัญญานี้มาจากไหนครับ เราก็หาสัดส่วนได้ครับเราหาสัดส่วน Fibo ได้ในอาทิตย์นั้นก็ผมก็ ถ้าเป็นผมผมจะเล็งฮะเล็งว่าราคามันน่าจะขึ้นในละขึ้นไปทางฝั่งรายย่อยก่อนนะครับแล้วก็หาสัดส่วนของ Fibo อาจจะเป็นสัดส่วนของรูปแบบนะครับรูปแบบขาลงที่มันมีระยะการวิ่งไกลๆหน่อยครับผม แล้วก็เตรียม short นะครับในวันศุกร์หรือวันสุดท้ายที่ราคานั้น จะวิ่งกลับมาหาผู้ชนะครับนั่นก็คือกองทุน เราสามารถวิเคราะห์แบบนี้ได้ครับวิเคราะห์แบบผมได้ก่อนที่ตลาดจะเปิดคือเสาร์อาทิตย์คุณสามารถวิเคราะห์ได้จากฟิวเจอร์ครับที่มันออกมาในวันศุกร์วันอังคารของอาทิตย์ก่อนครับผมแล้วก็คุณสามารถดูกระแสเงินฮะ ถ้าตลาดมันดีหน่อยคือ รายย่อยกับรายใหญ่ก็คือจะจับคู่กันเองครับผมรายย่อยก็คือจะอาจจะ 50,000 สัญญารายย่อยด้วยกันขาย 50,000 สัญญาซื้อสัก 70,000 ครับแล้วก็รายใหญ่ก็ซื้อสัก100,000แล้วก็ขายสัก 90,000 ประมาณนี้ตลาดสภาพตลาดมันจะดีครับคุณสามารถเล่นเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์ได้คืออำนาจจะไม่ได้อยู่กับ รายใหญ่อย่างเดียวครับอำนาจจะอยู่ที่รายย่อยและการตัดสินใจของคนในตลาดในช่วงที่มีข่าวมีตัวเลขอะไรออกมาครับผม ก็น่าจะเข้าใจครับถ้ายังไม่เข้าใจก็เปิดฟังซ้ำๆได้ครับผมในส่วนของการวิเคราะห์ฟิวเจอร์ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ ในแต่ละตลาดนั้นจะมีสัดส่วนต่างกันครับผม ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ